นาทีอินเลิฟ คู่ป้ายแดง เช็คอินอยุธยา แปะแคปชั่นหวานเวอร์ แม้จะไม่ได้มีใครออกมาคอนเฟิร์มว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ไหม แต่ก็ดูเหมือนว่าจะได้กลิ่นความรักของนางเอกสาววิววรรณรทสนธิชัย และนักแสดงหนุ่มแม็กวีรคณิศร์ การวัฒนกุล จะหอมกรุ่นเตะจมูกกองเชียร์มาตั้งแต่ไกล เพราะหลังเป็นข่าวทั้งคู่ก็ยังมีโมเมนต์ไปนู่นนี่นั่น ให้แฟนๆได้ลุ้นได้เชียร์กันอยู่ตลอด ล่าสุดอินสตาแกรมของวิวและแม็กลงรูปและคลิปวิดีโอ ที่ทั้งคู่ไปทานเป็ดปักกิ่ง ร้านอาหารเหลาชื่อดังของอยุธยา แล้วยังผลัดกันห่อเป็ดปักกิ่งคำโตๆให้กันและกันด้วย แต่ที่ทำเอาแฟนๆกรี๊ดลั่น นั่นก็คือความฟินที่เห็นภาพขนมเบื้องโบราณ ที่วิวลงอินสตาแกรมสตอรี่ของตัวเอง พร้อมแปะแคปชั่นชวนเขินว่า ความรักหน้าตาประมาณนี้ เบื้องบวกกาแฟ เท่ากับอีโมจิหัวใจ และอีโมจิมีความสุข ด้านแม็กได้รีโพสต์สตอรี่ดังกล่าว ไปยังอินสตาแกรมสตอรี่ของตัวเอง ชัดเจนขนาดนี้คงรอแค่คำยืนยันจากปากของทั้งคู่แหละเนอะ